ทายทักชาวลัคนาราศีตุล แม่มดซาร่าขอเชิญองค์ครูเปิดพลังงานที่น่าสนใจของคุณตุลนะคะสิบใบในช่วงสิงหานี้นะ มีพลังงานอะไรที่โดดเด่นบ้างนะคะ เงินงานความรัก ขอบคุณคอมเมนต์นะคะ ที่เขียนให้แม่มดซาร่าหลังจากที่ปรึกษาแม่มดไปนะ ในห้องรวมรีวิวนะคะ ช่องต่อต่อแม่นะ ปักหมุดไว้คลิปบนสุดนะคะ ลองไปอ่านดู อยากรู้อะไรก็เอารูปมานะ เอาล่ะ ใบแรกนะคะ คุณตุล The Fool คุณตุลนะ ถ้าเรื่องงานอาจจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆนะ ที่ไม่เคยทำมาก่อน ดูน่าตื่นเต้นดีนะคะ พลังงาน แล้วก็ถ้าในกรณีที่มีความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน แต่ก็คุยคุยอยู่ดูดูอยู่นะ พลังงานนะคะ เป็นลักษณะของอะไรที่ไม่เคยทำอะไรที่ใหม่ๆนะอ่ะแต่ก็ดูน่าสนุกแหละนะคะ ใบที่สองแปดดาบ พลังงานของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย เอ่อ ค่อนข้างที่จะมืดแปดด้านนะ แสดงว่ามันไม่เคยทำมันใหม่หรือไม่เคยเจอนะคะ อ่ะ ขอใบที่สาม Knight of Swords ถ้าในแง่ของความสัมพันธ์ คุณอาจจะคุยกับใครบางคนที่คุณยังไม่รู้จักเขาดีพอนะ คุณมีปัญหาปากเสียงกับใครบางคนที่เขายังไม่ได้คิดที่จะชัดเจนกับชาวตุลนะคะ หรือคุณตุลเองก็อาจจะงงๆว่าคุณกับเขาเนี่ยสุดท้ายแล้วที่ผ่านมาคืออะไรนะ มันมีลักษณะของปากเสียง มีลักษณะของการถามหาความชัดเจน มีลักษณะของทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะคะ ใบที่สี่ของคุณคือ Queen of Pentacles คุณตุลบางคนอาจจะต้องดีลกับใครบางคนที่อาจจะต้อง support เขานะนะคะ หรือเขา support เราไม่ได้นะ พลังงานเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic relationship นะคะ หรือมีปัญหากันมาสักระยะหนึ่งแล้วกับความลับลับล่อล่อๆ เพราะนั้นต้องระวังรักทางไกลแอปหาคู่ รักจากโซเชียล คนละเขต คนละประเทศ ต่างชาติต่างแดนนะคะ ให้ระวังความไม่ชัดเจนตรงนี้นะ The Devil พลังงานทรงลักษณะหวัง benefit นะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ให้ระวังคนที่เขาไม่ได้คิดที่จะ in relationship นะ เป็นแค่ friend with benefit นะคะ ใบที่หก The World มีใครบางคนเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมนะ เป็น The Fool กับ The World เนี่ยแสดงว่าเขาเปลี่ยนไปจากคุณ แสดงว่ามันเป็นอะไรที่คุณแบบไม่รู้เลยว่าจะอะไร จัดการยังไง ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ รอหรือ move on ก็ได้นะคะ พลังงานแบบนี้ชักโครกทิ้ง move on ได้เลยนะ เพราะว่าคุณเจอ Devil เข้าแล้วนะคะ ห้าเหรียญ มีใครบางคนเทแหละ ติดต่อไม่ได้บล็อกก็ได้นะคะ มืดแปดด้านเพราะอะไร ติดต่อไม่ได้ก็ได้ บล็อก งง โดนเทกลางอากาศก็ได้นะคะ ด้วยพลังงานใบที่เจ็ดของคุณค่อนข้างจะ confirm นะ The Tower ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย มักโดนทดสอบนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความรักความสัมพันธ์ มักโดนทดสอบเสมอนะ แล้วคุณมักเจองานหินงานยากเสมอนะคะ แต่ด้วยพลังงานคุณตุลก็น่าจะเลือกทางออกที่ถูกต้องคือจบนะ ไม่ไปต่อแล้วก็ move on เพราะคุณได้ Tower นะคะ เอ่อ ไม่จบก็ต้องจบแหละ เพราะว่าของพวกนี้มันไปคนเดียวไม่ได้นะ และด้วยพลังงานของชาวลัคนาราศีตุลด้วยที่ยังไงก็ต้องถูกต้องแม้ไม่ถูกใจนะคะ เพราะนั้นคนคนนี้เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ คุณก็ไม่ควรให้ค่าเขานะ The Emperor ดูดี แต่ใจดำนะ ต้องระวังนะคะ เพราะนั้นให้ระวังรักทางไกลแอปหาคู่อย่างที่บอกแหละนะคะ ต่างชาติต่างเมืองนะ Knight of Pentacles นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องระวังคนที่เขาบริหารเสน่ห์หรือถ้าคุณตุลเจ้าชู้เองก็เอ่อเป็นทรงพลังงานที่เจอคนที่เสมอกันด้วยพลังงาน พลังงานเสมอกันจะดึงเข้าหากันเสมออันนี้เป็นกฎนะคะ เพราะนั้นด้วยทั้งหมดทั้งมวลก็อยากรู้ว่าสรุปแล้วควรตัดสินใจยังไงก็เอารูปมาก็แล้วกันนะ ถามครูให้ชาวลัคนาราศีตุลใน อี พี นี้ดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ด้วย แต่ว่าไม่ใช่จะเกิดอะไรขึ้น ตัดสินใจยังไง จัดการยังไงกับตัวเองดีนะคะ พลังงานให้ระวังนะ คนที่เขามาด้วยงานก็ได้นะคะ งานนำพามาลูกน้องนะ เจ้านายนะคะ ลูกค้าได้หมด แต่ว่าเขามีความไม่ชัดเจนนะคะ หรือเข้ามาเพราะหวังที่จะเอ่อเรื่องของผลประโยชน์นะ เช่นเราอาจจะให้ผลประโยชน์เขาได้นะคะ ในแง่ของงานเงินนะ ก็ต้องระวังนะคะ คนที่เขาเขาเรียกว่าใช้เสน่ห์นะคะ บริหารจัดการชีวิตแต่ไม่จริงใจ หวังว่าคำตอบของแม่มดซาร่านะ จะช่วยทำให้ชาวลัคนาราศีตุลปลดล็อกและประกอบการตัดสินใจได้ ในพลังงานทั้งหมดคือพลังงานองค์รวมไม่ใช่คุณตุลทุกคนนะคะ อยากรู้อะไรก็รู้มาที่บอกนะ ขอให้คุณตุลเฮงเฮงปังปังรวยๆสมพรปากแม่มดซาร่านะคะ ขอให้คุณตุลโชคดีค่ะ